สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ มาพ้อกันกับเอื้อยอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เอื้อยนภามาเฮ็ดเตอคลิปนี้ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มาจากคลิปประจำเฮือนกับเอื้อยเนาะ มาเด้อจ้า มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า หรือว่าภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า มาเด้อ ผู้ใดนะฮ้องนำเอื้อยนี่ เพิ่นก็สิบอกว่าแบบนี้ค่ะ มาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งพี่ลมก็มาพัดนำ ขอบคุณหลายๆ มาเด้อจ้าเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มา โอ้ย พี่ลมมา พี่แดดมาค่ะ ม่วนบัดนี้ มา เอื้อยนภาฮูบกาแฟดำค่ะ โอ้ย หอมหอมค่ะ มีแฮงขนาดเลย วันนี้ก็ค่อยๆ นั่งจิบไปบ่ค่ะ อยู่นำสวนหลังเฮือนเอื้อย ลมก็พัดเบาๆ แดดก็พุดๆ โผล่ๆ ค่ะ แต่ก็บ่เป็นเตอ ลมเย็นๆ แน่ มานั่งเบิ่งเอื้อยอันพากินกาแฟดำเนาะค่ะเนาะ กับสาวญ้อ เอื้อย Tutaphafan สาวย้อพากินกาแฟดำเด้อจ้าเด้อ บาดที่โท นกตัวมันมาหลายแท้บัดนี้ ก็ไม้มันหลายเนาะ ก็บ่ติดอก อาทิตย์หนึ่งเอื้อยก็บ่ได้เฮ็ดอันสวนซ้ำค่ะ เพราะว่าเอื้อยตัดเพิ่นไปอันเมื่ออาทิตย์ก่อน เอื้อยตัดอันต้นไม้น้อยเอื้อยไปหลายอันเยอะอยู่ มันก็เลยยังบ่ได้ขึ้น ก็มีแต่อันเบอไม้แห้งเนี่ยบ่ค่ะ ถ้ามื้ออื่นเอื้อยมีอันเวลา คันมื้ออื่นเอื้อยบ่ได้ออกไปก็เลยเอื้อยก็น่าอันพาทำความสะอาดสวนเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายนำเอื้อยตุ๊กตาเด้อมื้ออื่น อากาศดีดีค่ะ อากาศดีขนาดเลย อากาศดี พี่แดดก็ออกเนาะ ลมก็พัดเนาะค่ะเนาะ อ้าว เบิ่งนก ป๊าดติโธ่ ฝูงบักใหญ่ค่ะ ไปแล้ว นั่น คลิปนี้ก็พากินกาแฟดำอยู่ในสวนหลังเฮือนแล้วเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้ก็ได้ เอ้า เอื้อยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า